สวัสดีครับ ผมนายประสิทธิ์ขึ้นนกพุ่มนะครับผู้ใหญ่บ้านคำป้อมหมู่เก้านะครับได้รับความอนุเคราะห์ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับไปจัดอบรมอาชีพครัวเรือนนะครับที่มีปัญหา ด้านอาชีพและรายได้ตามแนวทางสมาชีพกลุ่มเป้าหมายนะครับคือครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐข้อ ยี่สิบแปด และข้อ ยี่สิบเก้า กับด้านอาชีพและรายได้นะครับและหมู่เก้าบ้านคำป้อมก็มีครัวเรือนตกเกณฑ์ ได้รับ ได้เข้าอบรมอาชีพนะครับการฝึกอาชีพการทำเห็ดนางฟ้านะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชนแปลงของคุณแม่บุญเมืองโคกหนองนาผู้ ก็ขอขอบคุณนะครับทางพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ทำให้ ลูกบ้านของผมนะครับที่มี รายได้น้อยนะครับที่ตกเกณฑ์จปฐได้มีอาชีพและได้มีรายได้เสริม นะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับ
ครับขอขอบคุณโครงการดีๆจากกรมการพัฒนาชุมชนที่นำ ก้อนเห็ดมาให้ผู้เข้าอบรมนะครับ
ขอบคุณครับ